สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศที่งานมหกรรมเทศกาลปลาลุ่มน้ำสงครามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้นครพนมทางข่าวมาช้าแต่มานะนะครับเอาบรรยากาศตอนนี้ ขบวนแห่หุ่นปลาและก็ ซุ้มวิถีของแต่ละ ตำบลนะครับได้เดินทางเข้ามาถึง ในงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เริ่มด้วยของวิถีชุมวิถีของตำบลนาเดื่อนะครับเป็นปลากระสูบจุดนะครับที่สรรสร้างสวยงามนะครับขยับได้โอ้โหท่านผู้ชมครับ ยิ่งใหญ่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยปลากระสูบจุดนี้เป็นปลาน้ำจืดนะครับวงปลาตะเพียน สวยงามยิ่งใหญ่นะครับโอ้โหนะครับ เข้ามาแล้วฝากแชร์กันด้วย นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศหุ่นปลายักษ์ที่อำเภอศรีสงคราม พอดีใกล้จะถึง พิธีเปิดกันแล้วนะครับปลากระสูบจุด จากตำบลนาเดื่อนะครับตัวแรกนี่ก็เป็นซุ้มวิถีชีวิตของ ชาวตำบลนาเดื่อนะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ ซุ้มวิถีชีวิตนี่ก็เตรียมความพร้อมนะครับนี่ โอ้นี่นี่นี่ครับ คุณครูนี่ก็สุดยอดเลยนะครับนี่ทางท่านผอรองผอนักเรียนนะครับจะกินหลายเด้อบักม่วงมันสิขี้เหี้ยเด้อหันโอ้ <laughs> อ่านี่เป็นของพี่น้องชาวตำบลนาเดื่อครับยิ่งใหญ่จริงๆครับอ่าวันนี้ รวมคนมาเยอะเท่าไหร่ครับท่านรองครับ
สามร้อยกว่าคน
ประมาณสามร้อยกว่าคนปีนี้ปลาอะไรของเราเนี่ย
ปลากระสูด
โอ้ปลากระสูบจุดซุ้มวิถีอย่างยิ่งใหญ่
ครับ ครับ
อ่านะครับทุกผู้ชมท่านใดที่ยังไม่มามหกรรมเทศกาลปลามีไปจนถึงวันที่ อ่ายี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ธันวาคมนะครับมาดูได้วันคริสต์มาสนะครับอันนี้เป็นอีกอ่าของอบตศรีสงครามนะครับเป็นปลา ตะเพียน ทองนะครับปลาตะเพียนทอง อ่ามาสวยงามคักแท้นะครับปลาตะเพียนทองนะครับ ใหญ่ยาวสมจริงตาล็อกเล็กล็อกเล็กปากเหงือกหาง ครีบนะครับขยับได้หมดเลยขอบคุณพี่ศักดิ์นะครับที่เข้ามานะครับอ่านี่เดี๋ยวพาไปดูปลาทั้งเก้าตำบลนะครับปีนี้ใครจะได้เราต้องรอพิสูจน์กันอ่าปลาตัวที่สองนี่เป็นของอ่าอบตศรีสงครามนะครับ อ่าปลาตัวที่สามนี่เป็นของ อ่าชาวตำบลนาคำนะครับปลากัด ปลากัดบ้าน ปลากัดลูกทุ่งนะครับ สีสันสวยงามโอ้ยหางใหญ่คีบใหญ่สีเขียวสด เงี่ยมติงได้มัดเลยนะครับเป็นปลากัด ปีนี้เขาบอกว่าน่าจะเป็นแชมป์นะครับ ให้ท่านที่ได้ดูอยู่ก็ ลองดูกันนะครับว่าจะได้แชมป์ไหม มีหมอลำครับมีหมอลำมาที่ซาวสี่ครับมีหมอลำแน่นอนนะครับ อ่านี่นะครับท่านผู้ชมก็บรรยากาศซุ้มวิถีตอนนี้กำลังคึกคักที่ตำบลนาคำนี่ก็บรรเลงตกแต่งซุ้มได้อย่างสวยงามแต่ตอนนี้เราพาท่านผู้ชมมาดูปลาแต่ละตำบลนะครับอันนี้เป็นปลาสร้อยนกเขานี่น่าจะเป็นของตำบลอ่า อ่า อะไรนี่ โพนสว่างนะปลาสร้อยนกเขา ตัวสีสันสวยงามนะครับ อ่าปลาสร้อยนกเขา ขยับได้นะครับแต่งสวยงาม ของตำบลท่าบ่อสงครามนะครับเดี๋ยวจะไปแบบเร็วๆเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ อันนี้เป็นปลาของท่าบ่อสงครามนี่เป็นปลาตะม่องนะครับ ปลาตะม่องปลาตะม่องนะครับ สวยงามนะครับสวยงามสมจริงนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาท่านไปดูโอ้สวยงามนะครับปลาตะม่องอันนี้ปลาตะม่อง ปลาเสือสุมาตรา เพิ่นคือเฮ็ดเพิ่นคือเฮ็ดสูงใส่เพิ่นสิเฮ็ดอย่างเฮ็ดไฟบ่ อ๋อ เอ่อปีนี้ หลายคนนะครับรอลุ้นนะครับตอนนี้รอประธานจะมานะครับ อันนี้อีกซุ้มต่อไปนะครับนี่ก็เป็นปลาตัวใหญ่เช่นกันนะครับเข้ามาแล้วฝากแชร์กันไปด้วยนะครับ เป็นปลาตะเพียนปากหนวดนี่ปลาตะเพียนปากหนวดจะเห็นหนวดไหมครับที่ริมฝีปากนะครับ อ่าของตำบลบ้านเอื้องนะครับนี่ตำบลบ้านเอื้อง อตอนนี้ผู้คนนักท่องเที่ยวก็จะหลั่งไหลมาตอนเย็นนี้ก็จะเป็นอีกสีสันที่จะมีแสงสีเสียง ในช่วงเย็นก็จะมี การแสดงต่างๆนะครับท่านผู้ชม
จะคว้ารางวัลชนะเลิศในส่วนของขบวนแห่
อ่า อันนี้เป็นของตำบลบ้านเอื้องก็คือปลาตะเพียนปากหนวดนะครับ ส่วนตำบลหาดแพงปีนี้ปีนี้เป็นปลา ตำบลหาดแพงนี่เป็นปลาปลาในทองสีทองเหลืองอาราม ถ้าปลาตัวนี้นี่โอ้ยได้กลิ่นนี่พี่ลึกเลยเนาะ มดบ้านนะครับพี่น้อง อ่าก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นของตำบลหาดแพงนะครับ
แต่ละตำบลนะคะเรายอมสักหนึ่งวันนะคะหลังจากเสร็จสิ้นของ
อ่า ก็บรรยากาศนำมาฝากท่านผู้ชมตอนนี้ช่วงเย็นแดดก็ร้อนนิดนึงนะครับ อ่าส่วนของตำบลหาดแพงก็จะจัดซุ้มนะครับ
วันนี้เราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะจากท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกูลวันนี้
มีช้างมีม้ามีวัวมีควาย นะครับ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซุ้มวิถี อ่า ต่อไปก็เป็นซุ้มของ เทศบาลตำบลบ้านข่านะครับ เทศบาลตำบลบ้านข่านี้นะครับเคยเป็นแชมป์หุ่นปลาสวยงาม ในช่วงปีแรกๆนี่ก็เป็นปลาตองกายนี่แหละครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่
หรือว่าปลากายนะครับปลาตองนะครับหรือว่าปลากายนะครับเนี่ย
ที่จังหวัดนครพนมและจะบินตรงมาที่อำเภอศรี
ก็ สวยงามนะครับทำแบบ
ของเรานะคะท่านปลัดกระทรวงมหาดไท
เหมือนสมจริงไหมครับ
ท่านอธิบดีกรมการปกครองท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม
สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมครับที่จังหวัดนครพนมอำเภอศรีสงคราม
จากจังหวัดนครพนม
มหกรรมเทศกาลปลาลุ่มน้ำสงครามนะครับโอ้
ผู้ใหญ่ใจดีที่เป็นนะคนสำคัญของจังหวัดนครพนมทุกหน่วยงานวันนี้
โห ความยิ่งใหญ่ทุกปีนะครับจัดในช่วงเดือน
รวมตัวกันที่อำเภอศรีสงคราม
ธันวาคมนะครับ
แจ้งมาว่าตอนนี้สัญญาณโทรศัพท์เริ่มไม่ค่อยดีแล้วเพราะว่าคนเยอะ
ปลาไหนดูกันนะครับ ดูที่ผ่านมาปลาไหนเหมือนปลาไหนจะได้รางวัล
แล้ว นี้จะไปที่ไหนกันคะ
นะครับ อันนี้เป็นปลากดเหลือง
ถ่ายรูปแล้วนะคะ
ปลากดเหลืองนี่เป็นของ
นะคะฝากด้วย ก็อยากจะมีภาพเช่นเดียวกัน ค่ะตอนนี้นะคะนางนาง
เทศบาลตำบลศรีสงครามนะครับปลากดเหลืองนะครับนี่โอ้สุดยอดเลยนะครับ
สวยนะคะ ต้อง standby ที่บริเวณซุ้มนะคะของท่านให้เรียบร้อยอย่าเพิ่งออกนอกบริเวณจุดนี้ไป
สวยงามสมจริงนะครับตัวใหญ่ๆ ตีงกระดุกกระดิกนะครับนี่
ครู่หนึ่งเราจะประกาศของงดใช้เสียง
อ่า
ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่และแจ้งว่านะคะทุกหน่วยงานนะคะขอความอนุเคราะห์ในการงดขับมอเตอร์ไซค์ขับรถยนต์เข้าพื้นที่นะคะเพราะเราแจ้งประชาสัมพันธ์ให้แล้วว่าในส่วนของ
สวยงามนะครับตอนนี้ประธานกำลังจะมานะครับ อ่าส่วนซุ้มวิถี ชีวิตก็จะมี แต่ละชุมชนก็จะมาจัด รวมกันนะครับก็ถือว่าสุดยอด
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเราจะขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ความเรียบร้อยเบื้องต้น
สุดท้ายก็เป็นของเทศบาลตำบลสามผงนะครับ เป็นปลากระสูบนะครับปลากระจุดนะครับปลากระสูบขีดนะครับตัวนี้
รวมถึงนะคะ ขยะในมือท่านอยากให้รวบรวมนะคะ
เป็นปลากระสูบขีด
ที่อากาศร้อนนะคะอย่าเพิ่งเก็บ
โอ้อันนี้ยิ่งใหญ่
เป็นภาพความ
งามขนาดพี่น้อง
เผยแพร่ออกไปทุกช่องทางเป็นภาพความสวยสดงดงามของพี่น้องอำเภอชาวศรีสงคราม
ก็ความสวยงามแต่ละตำบลนะครับ
แล้วเราค่ะ ขอบคุณภาพไปด้วยนะคะจากการถ่ายภาพร่วมกับท่านนายอำเภอศรีสงครามนางสาวกรการแก้วดี้นะคะทีมงานต้องคุมจากโรงเรียนบ้านปากอุ่นปากอุ่นพดุงวิทย์ค่ะ
ก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับโอ เนี่ย นะปลาใดเป็นตาได้นะครับช่วยกันโหวตเข้ามานะครับผู้ชมที่ดูอยู่ใน
วันนี้ต้องนะคะชื่นชมท่านนายอำเภอหญิงแกร่งของพวกเราค่ะท่านนายอำเภอกรจันแก้วดีวันนี้มาด้วยชุดธรรมะทแมงเลยบอกว่าวัน
ไลฟ์สดแล้วก็ฝากแชร์กันไปด้วยนะครับ แต่ละตำบล นะ แต่ละ เทศบาลนะครับ
พร้อมลุย
นี้พร้อม
ร่วม
นะ
ลุยพร้อมลุยเต็มที่สำหรับงานที่เป็นหน้าเป็นตางานที่งานประเพณีที่นำชื่อเสียงมาสู่พี่น้องชาวอำเภอศรีสงครามของเรา
สรรสร้างนะครับโอ้โหสวยงามอลังการจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเทศบาล สามผงนะครับ
ถ้าไม่เสร็จงานปลาท่านบอกท่านนอนไม่หลับนะเพราะว่า
อันนี้ก็เป็นเทศบาลตำบลศรีสงคราม
อยากจะให้งานทุกจุดออกมาดีที่สุดเป็นภาพนะคะที่เผยแพร่ออกไปทั่วโลกวันนี้ในอำเภอหญิงแกร่งของเราจะอยู่ด้วยกับพวกเราในทุกค่ำคืนในทุกจุดคอยเก็บต้กทุกรายละเอียดวันนี้เดินทักทายพ่อแม่พี่น้องนะคะทุกคนค่ะหาผู้ใหญ่ใจดีมาแล้วไม่ใช่ผู้ใหญ่ใจดีค่ะเป็นสุภาพบุรุษที่ส่งยิ้มมาให้เรานะคะต้องขอบคุณสำหรับรอยยิ้มอันอบอุ่นสำหรับจากสองท่านนะคะก็คือท่านปริญญาธรเสนา
เทศบาลบ้านข่านะครับนี่โอ้นี่ สวยงามมากครับ อ่า โอ อ่าดูด้วยนะครับ อ่าสุดยอดเลยครับท่านผู้ชม ก็ บรรยากาศในวันนี้นำมาฝาก อ่าเป็นความสวยงามที่
สกสคจังหวัดนครพนม
หลายคนอาจจะไม่ได้มาดูนะครับก็
ท่านอารมณ์เพียงด้าน ดีสมาชิกวุฒิสภาท่านผู้ใหญ่ใจดีที่มาให้กำลังใจกับ
รอติดตามในพื้นที่ ในไลฟ์สดนะครับของนครพนมข่าว
ศรีสงครามของเราเป็นประจำทุกปีค่ะ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวนะครับ
อะไรนะคะ
พี่น้องประชาชนนี่ก็มากันอย่างต่อเนื่อง
นะคะเดี๋ยววันนี้จะได้ออกในเฟซบุ๊กของท่านอารมณ์เพียงด้านอยู่ใช่ไหมคะ
เรื่อยๆเลยนะครับ อ่านี่
ตอนนี้ผันตัวเป็น creator แล้ว
อันนี้ creator ดังนะครับนี่โอ้นี่ไม่ธรรมดานะครับนี่
ออกแล้ว ออกสื่อทุกช่องตอนนี้นะคะตอนนี้นอกเหนือจากนะคะภาครัฐแล้วยังมีภาคเอกชนด้วยที่มาร่วมกันถ่ายทอด
ก็ช่วยกันโหวตนะครับโหวตกันเข้ามาปลาตัวไหนสวย ถูกใจนะครับ พิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้
ถ่ายทอดบรรยากาศ
เป็นปลาของ
ที่หนึ่งนครพนมก็เริ่ม
อ่าปลาในทองนะครับโอ้โหสวยงามมาก
ภาพบรรยากาศตอนนี้พี่น้องชาวศรีสงคราม ที่มีหมูอำเภอศรีสงครามไป
ขอบคุณนะครับทั้งเวทีนะครับช่วยประกาศให้นครพนมทันข่าว วันนี้มา Live สดบรรยากาศมหกรรมเทศกาลปลาลุ่มน้ำสงครามนะครับที่อำเภอศรีสงครามอยู่โอ้ สวยงามสมจริงยิ่งใหญ่อลังการครับ
ของพวกเราชาว
สิ่งกันยังไงไม่รู้ว่าเสียงภาพยังชัดเจนอยู่ไหมครับ ก็ โทรศัพท์นี่กำลังจะระเบิดแล้วครับตอนนี้อากาศมันร้อน
ห้านาฬิกาสี่สิบนาทีแล้วนะคะก็อยากจะ
ปีนี้เมนูอย่างนอก ยังไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าเป็นเมนูอะไรนะครับสวัสดีท่านนายก
ครับ
ปลาตะม่องบ่อเนี่ยฮัน
แม่นครับปลาตะม่องครับ
ปลาตะม่องหรือปลาอะไรนะภาษา
ถ้าแม่น
บ้านเฮา
ถ้าแม่นตามบ้านเขาเนี่ยปลาตะม่องครับ
ปลาเสือ
ถ้าแม่นว่าเป็นปลา
ภาษากลาง
ภาษากลางเพิ่นเป็นปลาเสือสุมาตา
ปลาเสือสุมาตาครับอันนี้ก็สรรสร้างแบบโออลังการ
ตัวจริงก็มี
ตอน ตอนเย็นก็จะสวยงามกว่านี้เพราะจัดไฟใช่ไหมครับนี่มีที่เด็ดมีไฟนะครับนี่
เป็นปลาสวยงามในตู้ปลา
โอ้แนวคิดก็คืออยู่ในตู้ปลาครับท่านผู้ชมจะมีไฟสวยงามอ่า
นางรำในทุกนะคะองค์การบริหารส่วนตำบล
อ่าตอนเย็นนี้มีศิลปินนะครับมีศิลปินอยู่นะครับก็ตอนนี้
พ่อแม่พี่น้องนะคะนางรำนางงามทุกเทศบาลทุกตำบลตอนนี้
ว้า
ท่านด้วย
สวยงามอลังการนะครับที่อำเภอศรีสงครามนะครับโพดโพนะครับ ก็ยังไงต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ รับชมแล้วก็ดูอยู่ แล้วก็แชร์กันออกไปนะครับความสวยงามที่นำมาฝากวันนี้ วันนี้ที่อำเภอศรีสงครามในงาน
นอกจาก
มหกรรมเทศกาลปลาลุ่มน้ำสงครามนะครับ
เรามีการฝึกซ้อมกันที่สถานี
ก็
ตำบลบ้านเอื้อมาถึงต่อเนื่องเลยนะคะ
ยิ่งใหญ่จริงๆทุกปีนะครับ
สงครามค่ะ ตอนนี้กำหนดการที่อยู่ในมือของพิธีกรนะคะนะท่านอนุทินชาญวีรกูลนั้นอยู่ในพื้นที่อำเภอธาตุพนมและขณะนี้ท่านกำลังเดินทางจากอำเภอธาตุพนมโดยเฮลิคอปเตอร์นะคะจะเดินทางมาถึงที่อำเภอศรีสงครามนะคะอีกสักครู่หนึ่งเพราะฉะนั้นท่านไม่ได้ยินเสียงประกาศแล้วขออนุญาตนะคะแจ้งประชาสัมพันธ์ไปถึงนางรำสาวงามจากทุกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกเทศบาลตำบลนะคะได้ประจำจุดนะที่เราได้ซักซ้อมกันไว้นะในช่วงเวลา
โอ้ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่
สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
น่าจะเหมือนเดิมนะคะเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบล
ครับท่านผู้ชมครับก็โอ้โหอากาศ
บ้านเอื้องสุดยอดเลยค่ะขอเสียงปรบมือพี่น้องชาวบ้านเอื้องค่ะตอน
ร้อนอบอ้าว ตอนนี้
มา
นี้
ก็แดดร่มลมตก
เป็นที่หนึ่งอีกแล้วเช่นเคยนะคะ
ปรบมือดังๆให้บ้าน
ก็
สงสัย
เอื้อง
จะ
นะคะสงสัยท่านนายอำเภอศรีสงครามต้องได้มอบรางวัลนี้
ใกล้พิธีแล้วนะครับ
ยก
พิธีการนะครับ
ใครคะตอนนี้นะคะ
ท่านนายกบ้าน
โอ้โทรศัพท์ก็เริ่มร้อนนะครับก็วันนี้
พจนาถพิมพ์สังค่ะนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
บรรยากาศ ของงานมหกรรมเทศกาลปลาปีนี้
ขามานะคะ
ก็ถือว่า
เห็นปลามาขาดูบ้าน
น่าชมอย่างยิ่งนะครับ
เอื้องสุด
เย็นนี้ก็จะมี
มาที่หนึ่ง
ศิลปินนะครับ มาให้มอบความสุขให้กับท่านผู้ชมมี
วันนี้สวยสดงดงาม
โอท็อปสินค้ามากมายนะครับ
ฟ้าทำได้เลยนะคะ
อ๋อ ตอนนี้
แม่
คณะนางรำเริ่มเข้าที่
คุณพี่ นะคะคุณพี่สาวงามจากตำบลบ้านขาเรานะคะเรามีการสลับตำแหน่งนะคะจุดขบวนนะคะเนื่องจากว่าเรานะคะเห็นถึงความสวยงามพร้อมเพรียงในการรำของพี่น้องชาวตำบลบ้านขานะคะ
มีป้ายแล้วนะครับเดี๋ยว ก็จะมีทีเด็ดไฮไลท์นะครับในช่วงเย็นก็จะมีการ
เรานะคะในการที่จะ
ลำนะครับมาลำ
รำด้านหน้าให้กับท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับเราในวันนี้ค่ะ
โอเคครับทุกผู้ชมบรรยากาศนะครับหุ่นปลายักษ์ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่งานมหกรรมเทศกาลปลาลุ่มน้ำสงครามในปีนี้ ก็นครพนมทันข่าวมารายงานสดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับขอบคุณท่านที่กดไลค์กดแชร์บรรยากาศมหกรรมเทศกาลปลาปีนี้ยังคงยิ่งใหญ่สวยงามอลังการ หนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้นะครับที่จัดได้สวยงามยิ่งใหญ่สมจริง คักอิหลี นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามานะครับขอบคุณท่านที่แชร์ออกไปนะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าทักทายสบายดี
นะคะเราไม่ เราจะไม่บอกว่าเราอายุประมาณ
สวัสดีครับ
ว่านะคะคุณพี่ทุกท่านนะคะสามารถที่จะ